สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปทำอะไรดีนะ อ้าวมาอ่านหนังสือกันดีกว่าค่ะเด็กๆ พร้อมไหมคะ เด็กๆอยากอ่านหนังสือกับคุณครูหน่อยไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กไปหยิบหนังสืออ่านไทย และหนังสือคัดไทย มาพร้อมกันเลยค่ะ และตามคุณครูหน่อยมาเลยนะคะ ค่ะเด็กๆได้หนังสือมาแล้วเด็กๆเปิดที่หน้าสามสิบเจ็ดเลยค่ะ ในหน้านี้จะให้เด็กๆอ่านประโยคจากภาพต่อไปนี้นะคะ ในหน้านี้ก็จะมี ภาพแล้วก็จะมีประโยคที่เขียนข้างล่างนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยค่ะเด็กๆอ่านตามนะคะสะกดและอ่านตามคุณครูนะคะ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ มออีมี รออูรู มีรู ทออะทะ ลออูลุ ทะลุ ฝาผุมีรูทะลุอ่าเห็นไหมคะฝามันผุแล้วก็มีรูทะลุลงออกไปนะคะต่อไปภาพต่อไปค่ะ มออามาลออีลี มาลี มออีมี ทออุทุ รออะระทุระ กออากะ ปออีปิตออีติปิติ มาลีมีธุระกะปิติอ่าเห็นไหมมาลีกับ ปิติเขามีธุระกันค่ะต่อไปภาพต่อไปนะคะ นออานา ตออาตาสออาสา ตาสามออีมีพอพายออุยุพายุ นาตาสามีพายุค่ะ โอ้เด็กๆดูสิคะพายุลมพัดเป็นพายุเลยพายุจะมีลมแรงนะคะอ่ะยังไม่จบค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราเปิดหน้าต่อไปกันอีกค่ะหน้าที่สามสิบแปดนะคะ ค่ะหน้านี้นะคะเด็กๆจะเป็นบทที่สิบแปดค่ะ อ่านคำประสมสระอู เด็กๆอ่านได้อ่านตามคุณครูไปเลยนะคะ ขออูขูชออูฉูทออูถูผออูผูฝออูฝู สออูสู หออูหู คออูคู งออูงู ชออูชู ซออูซู ทออูทู นออูนู พออูภู ฟออูฟู มออูมู ยออูยู รออูรู วออูวู ฮออูฮู ต่อไปค่ะจะเป็นอ่านตามภาพนะคะภาพแรกคืออะไรคะหูอ่าหออูหู ต่อไป งออูงู ต่อไปค่ะ รออูรู ปออูปู รูปู ต่อไปค่ะชออูชู มออือมือชูมือ ต่อไปนะคะข้างล่างเลยค่ะโอ้เด็กๆเริ่มอ่านกันเก่งแล้วค่ะ รออูรู ปออูปูรูปู นออานา ตออาตาสออาสา มออีมี รออูรูปออูปู นาตาสามีรูปูต่อไปค่ะหออูหู ปออิปิตออิติ มออีมีหออูหูสองหออูหู ปิติมีหูสองหู ต่อไปค่ะงออูงู ตออาตาหออะฮะดออูดูงออูงู ตาฮะดูงู สุดท้ายค่ะชออูชู กออิกิตออิติชออูชูมออือมือกิติชูมือโอ้โหเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะอ่าอ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปเขียนต่อค่ะ ค่ะเด็กๆได้หนังสือมาแล้วใช่ไหมคะ เปิดหน้าที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาคัดพยัญชนะตัวยอยักษ์ รอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาคัดตัวยอยักษ์กันก่อนค่ะเด็กๆมาดูนะคะวิธีการเขียนนะคะ เริ่มจากหัวก่อนเลยค่ะม้วนหัวเข้านะคะ แล้วลากตามรอยปะมาเลยค่ะอยากเข้าโค้งออก ส่งเส้นตรงลงมา ทับรอยแล้วลากขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูรอเรือค่ะ รอเรือ เริ่มจากหัวม้วนออกนะคะ ลากตามรอยค่ะ เด็กๆลากทับรอยไปเลย รอเรือค่ะ และจะ ต่อไปค่ะเขียนคำว่ายักษ์กับคำว่าเรือนะคะ คำว่ายักษ์ก็จะเป็นยอยักษ์ก่อนเลยค่ะ ยอยักษ์ ไม้หันอากาศ กอไก่ สอฤาษี เขียนเป็นบอใบไม้ก่อนนะคะ เขียนตรงกลางแล้วก็ใส่ตัวการันค่ะคำว่ายักษ์นะคะ ต่อไปคำว่าเรือค่ะสระเอ รอเรือออ่าง สระอือข้างบนนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูลอลิงกันค่ะลอลิงนะคะม้วนหัว โค้ง ลากขึ้น แล้วก็โค้งข้างบนค่ะ ต่อไปวอแหวนค่ะ ม้วนหัวนะคะ เริ่มจากหัวก่อนลากขึ้น โค้ง แล้วมาดูคำว่าลิงกับคำว่าแหวนข้างล่างนะคะ เด็กก็คัดคำว่าลิงลอลิง สระอิ งองู ลิงค่ะต่อไปคำว่าแหวน มีสระแอ ม้วนหัวจากข้างล่างขึ้นไป หอหีบ วอแหวนค่ะ ก็นอนหนูนะคะ ค่ะเสร็จแล้วให้เด็กๆคัดตามรอยประ ยอยักษ์รอเรือแล้วก็คำว่ายักษ์คำว่าเรือลอลิงวอแหวน คำว่าลิงแล้วก็แหวนนะคะ ตามรอยประเลยค่ะแต่นะคะยังไม่จบค่ะเด็กๆเดี๋ยวเปิดไปอีกหน้าหนึ่งค่ะหน้าที่สามสิบสองค่ะค่ะเด็กๆหน้านี้จะเป็น สอศาลา กับสอฤาษีนะคะเราจะมาคัด สองตัวค่ะอีกสองตัวนะคะเด็กๆอ่าเริ่มจากสอศาลาก่อนเลยค่ะ ม้วนหัว นะคะ เข้าแล้วก็ออกลงมา ตามรอยประนะคะ ลากเส้นตรงขึ้นไป โค้ง ลงมาค่ะแล้วก็ลากหางข้างบนนะคะ ต่อไปสอฤาษีค่ะ ม้วนหัวออก ลากลงมา ทับเส้น ลากขึ้นไป เขียนตรงกลางค่ะ ต่อไปข้างล่างค่ะ เรามาเขียนคำว่าศาลา กับคำว่าฤาษีนะคะ เริ่มจากหัวเหมือนเดิมค่ะ ลากลงไปนะคะ ตามรอยประเลยค่ะเด็กๆ สอศาลา สระอา สออาสา ต่อไป ลออาลา ลออาลา ศาลาค่ะ ต่อไป ฤาษี ลอลึนะคะเด็กๆ ลากหางยาวนะคะ สระอา ตามรอยปะค่ะ ยาวตามเลย ต่อไป สอฤาษี และมีสระอีค่ะ สออีสีค่ะ อ่านว่าฤาษีค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็คัดตามรอยไปทีละตัวเลยนะคะ ให้เสร็จค่ะ แล้วอย่าลืมระบายสีตั้งแต่ หน้าที่สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็สามสิบสองเลยนะคะ ให้เสร็จเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูหน่อยขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ